มาชมแล้วก็ มาชิมดูนะคะ คาเฟ่ที่นี่สวยงามเลยค่ะบรรยากาศดีมากเลย ที่วังน้ำเขียวนะคะนครราชสีมาค่ะมองไปฝั่งโน้นเห็น เขาสวยมาก บรรยากาศดีมากเลย ไปชมกันเลยค่ะ สวยงามสวยงาม ชื่อว่า at hill นะคะ at hill ผ่านหลายครั้งแล้วไม่เคยแวะเข้ามา เข้ามาก็สวยดีมากสวยมากสวยมาก อยู่บนที่สูงค่ะ ดอกกุหลาบสวยงาม หอมด้วยนะเนี่ย มายืนใกล้ๆหอมพันธุ์นี้หอมเหรอ หอมค่ะ หอมมากพันธุ์นี้ สวยจัง ที่นั่งเต็มเลยอะ ผ่านมากลางวันเห็นรถเยอะ วันนี้เลยมาแต่เช้าเลย ยังไม่มีใครมา เรามาลูกค้าเป็นลูกค้ารายแรกนะ อันนี้ดอกอะไรอะสวยจัง ต้นอะไรคะ สวยดี สวยดีต้นอะไรไม่รู้จักเหมือนกัน โอ้สีนี้ก็สวยนะกุหลาบ กุหลาบสีส้มสวยจัง สีเหลืองสีส้มมันนี่ สีส้มสวย โอ้อันนี้สีม่วง ม่วงอ่อนๆค่ะออกชมพูม่วง ชมพูออกม่วงอ่อนๆดอกนีออน ดอกนีออนสวย อันนี้เหมือนดอกเดซี่เลย ใช่ไหมคะ น่าจะดอกเดซี่นะวันนี้สวย ชอบดอกไม้สีม่วง ดูวิวเขา สวยมากเลยอ่ะ บรรยากาศดีจริงๆเลย เดี๋ยวไปดูสิข้างใน เขาสั่งอะไรทานกัน เนี่ยสีม่วงเนี่ยสวยเห็นไหม อะไรเอ่ย ผึ้งมาตอม ผึ้งเต็มเลย สวยมากสวยมาก อ๋อเขามีที่พักด้วยเหรอ ไม่แน่ใจ จะต้องตามเขาดู มีที่พักด้วยหรือเปล่า เข้าทางนี้เหรอคะ สวยมากสวยมาก โอ้บรรยากาศดีมาก
สบายเลยค่ะ
<laughs> สวยสวย
เบอร์เกอร์ก็มีนะคะคือว่าอยู่
อ๋อนี่มาด้าน
กินก่อนด้วยก็ไม่
ออกมาด้านนี้สวย ข้างนอกก็สวย เดี๋ยวขอไปสั่งอาหารก่อน ดอกไม้สีม่วง สวยมากๆเลย ฝั่งนี้เป็นดอกหญ้านะ แต่สวยมาก บรรยากาศสวยงามจริงๆ นี่น้ำที่สั่งมา อันนี้ขนมกับน้ำนะคะ
ดอกไม้นี่สุดยอด
ใช่ใช่ ต้องดูแล
แต่ละต้นก็สุดยอดแท้
ครับ
ใครบอกว่าเป็นเสือเราคิดว่าไม่ใช่
ตอนนี้มีแดดแล้วค่ะ ถ้ามีแดดจะถ่ายออกมาสวย ยิ่งสวยมันชัด เมื่อสักครู่ถ่าย ยังไม่มีแดด ถ้ามีแดดจะแจ่มมากเลย เนี่ยแจ่มเลยเมื่อกี้ไม่มีแดดนะ ค่ะ โดยรวมที่นี่วิวสวยงามนะคะ อาหารเท่าที่สั่งมากับเครื่องดื่มก็รสชาติดีอร่อยค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ